สวัสดี FC ช่างต้นดูแลสุขภาพรถยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างต้นมีความรู้เล็กๆ น้อยๆมาฝากนะครับ กรณีที่ รถบูชสายคัน เกียร์ออโต้หลุดนะครับ รถคันนี้เป็นรถ ฟอร์จูเนอร์ นะครับ บูชสายคันเกียร์หลุด เราจะแก้ปัญหายังไงเพื่อให้เข้าไปพบช่าง ให้ช่างเขาแก้ปัญหาให้เราได้ เดี๋ยวมาชมใกล้ๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดนี้ขึ้นก่อน ขั้นตอนที่2นะครับ นี่มันจะมีปุ่มดำๆอยู่ตรงนี้แล้วเลื่อนคันเกียร์ลงมาที่เกียร์ N ตำแหน่งเกียร์ N อย่าลืมดึงเบรกมือ แล้วก็ดึงพลาสติกตัวนี้ออก นี่ แล้วเราก็จับ เนี่ยใช้มือสองข้างจับ สามารถดึงขึ้นได้เลย ตรงนี้มันจะมี ปินล็อกบูชสายคันเกียร์นะครับ เราก็ใช้คีมดึง โยกซ้ายโยกขวาให้มันหลุด แล้วก็ดันสายคันเกียร์ถอยหลัง ทีนี้เราก็จะสามารถเลื่อนตำแหน่งเกียร์เพื่อสตาร์ท แล้วก็เพื่อขับไปหาช่างได้นะครับ อย่าลืมนะครับเบรกมือเวลาเราเลื่อนคันเกียร์อย่าลืมดึงเบรกมือแล้วก็เหยียบ เบรกไว้เสมอ พอเลื่อนตำแหน่งเกียร์ได้แล้ว เราค่อยปลดเบรกมือแล้วก็ปล่อย เบรกเท้าแล้วค่อยขับรถไปพบช่าง